ก็ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft ครับตอนนี้อยู่ในช่อง WaTerT นะ ก็อยู่
ก็
ในแมปที่ชื่อ อะไรวะ
ชื่อ ไม่รู้อะ
ช่างเถอะมา ดูดิ
อย่าลืมติดตามช่อง Wolf CS ด้วยกูมาเล่น
อย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเลยฮะคนมาดูเยอะๆนะ คนดูอย่างน้อยอะไรพูดอะไร อ่ะมา
เอาแล้ว
อย่าตายตั้งแต่เริ่มนะมึง เลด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  แดง โอ้ยแหลกไม่แหลกแต่คุณ อ้าว เขียว บล็อกเดียว โอ้โอ้โอ้ ยังอยู่อ่ะ แบล็คดำ ดำ
ดำนะ
ไอ้เคไอเดเคอยู่กับเควะ
ดำ
อยู่กับเค
ดำดำ
โอ้ เด็ก เพลงมันมากเลยเป็นเมคาที่เพลงมันมากเลย ง่ายหน่อยง่ายหน่อยโอเคเดินไปแล้ว เสียวเสียวมากเลย เสียวเสียว
เออดาวสีเลยนะสีน้อยๆเนี่ยดาว
ม่วง โอเคถูกสี
ม่วง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่ง
ลงก็
โอ้ตายเอ้ย อ่ะ เกม2นะฮะเกมแรกจบไวมากเลย กูมาตายไวเนาะ โอเค ชอบเพลงมากเลยเพลงมันมากเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
แดงแดงแดง
เล็กเล็ก
แดง แดงแดง
ด่านนี้
เกือบไม่ทัน
เยอะด่านนี้มันสีเยอะพี่ไม่งเดินยาก
เมื่อกี้เกือบไม่ทันเมื่อกี้2
เดิน
วิเกือบไปแล้ว
สีมันในนี่อ่ะสีมันเยอะอ่ะ
สีมันเยอะ มันลาย จัด นี่ ไม่ได้แดกไม่ได้กินหรอก
เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแดง
แดง ไม่ใช่ส้ม
แดง
เมื่อกี้ได้ยินเองว่าพูดว่าส้มโอ้ตกใจหมดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ส้มอะไรส้มไอ้ส้ม
ส้มจี๊ดนะส้มจี๊ด
เขียวเหรอ
ไม่เขียวอีกก็ดีแค่ไหนแล้ว ไม่รู้สีอะไร
ไป แม่บอกเมื่อกี้บอกพี่ไป
ไม่รู้ผมไม่รู้ ถูกใช่ไหมถูกใช่ไหม
เหี้ย
ถูก
เกือบ ลักกี้บอก ลักกี้บอกไม่สี ลักกี้บอกไม่สี
เกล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 
ดูดิ
อ่ะเกมสองก็จบไวไปฮะเกมสองจบไวไป เดี๋ยวไปต่อเกมสามเลย มาต่อกันในเกมที่สามนะฮะ
ทำไมพี่น้ำพูดเหมือนพิธีกรมวยเลยวะ
<laughs> พิธีกรมวยมาต่อกันในยกสามนะฮะ
เนี่ย
<laughs> ไม่เหมือนโอ้ย ไม่เหมือนไม่
พิธีกร
พิธีกรมวยว่ะคิดได้ไงวะ ดา
เอาวะ
ขาว เพลงเพราะมากเลย อ่ะจบละ
ใช่
อ่ะใครตกอีก มึงอันเดียวด้วยนะมึง บลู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  บลูบแดนนี่ เฮ้ไอยังเดินเลย ถูกสีเปล่า ถูกสี <laughs> ถูกสีเนาะ เฮ้ยอ่านไม่ออกเลย ภาษาพี่ไม่ใช่ภาษาพี่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะภาษาอะไรไม่รู้เว้ยเดี๋ยวตอนที่จบเองก็รู้เว้ยภาษาอะไรไม่รู้เนี่ย
กีฬา
ไม่รู้ไง มันเป็นมานานแล้วอ่ะมันเป็นมานานมากเลยอ่ะภาษาอะไรไม่รู้อ่ะ ภาษาแบบ
เย่
บางทีพิงอ่ะพิงยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่แต่บางอันเป็นภาษาอะไรไม่รู้อ่ะ ภาษาอะไรวะ
เซอร์เบีย
มันหนักไปละมันอ่านไม่ออกเลยซ้ำอ่ะ
มากันต้า มากิน
มากินต้า เล ยังพอเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะยังดียังยิงพอเป็นภาษาอังกฤษอยู่ บางอันไม่ใช่บางอันเป็นภาษาไม่รู้อ่ะ มาเยนต้าภาษาอังกฤษอยู่แต่บางสีแบบประโยคคำไม่ใช่อังกฤษเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ไม่อันนี้ไม่ใช่ yellow มันเป็น yellow อ่ะ อะไรวะ ไอ้ green แล้วมันเป็น <laughs> G R G R A U แฮ่ไม่ได้ โอ้โหไม่ยังมีใครตายเลยเว้ย
โอเค
มาเป็นแค่ ไม่ทัน
เรียบร้อยล่วง
ต่อเกมสีแล้วกัน
ส่วนใหญ่กูเห็นผู้หญิงเล่นไหมครับก็น่าจะเป็นลาอู
ต่อมาต่อเกมสี่นะฮะ อีภาคอย่างมวยเอ๊ะเหมือนมายกเหมือนมาต่อยกสี่เลยอ่ะโอ้โห เอามาละ10 ยกอ่ะ10 ยกอ่ะ10 ยก10 เกมอ่ะ10 ยกอ่ะ
ยก
มวยมีหลายยก เอาไม่ได้ปะ เนี่ยเกรไอ้กรีนของพี่อะเป็นตัวยูมันมีจุดๆเหมือนรูปยิ้มอ่ะ มันคืออะไรวะ
อ๋อตัวยูอ๋อใช่ ไอ้มันจะมีภาษาหนึ่งอ่ะ จะเป็นภาษาอังกฤษแบบย่อเว้ยคนแม่งชอบพิมพ์กันอ่ะ
มัน
พี่ลองไปดูคลิปในนี่
หัวมัน
ตอกหนูอ่ะมันจะมีคลิปนึงที่มันเป็นรูปเพนกวินอ่ะแล้วมันจะมีตัวยูที่มันมีจุดสองอันบนหัว ตัวยู
เออน่าใช่แล้วมั้ง โอ้โห
เอฟเอฟไม่เลย
แลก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 
เอาไปน้ำลวงเรียบร้อยมัน แรงลวก
มันไม่โอ้โหอ่ะดูดิเองจะรอดไปกี่น้ำวะ
เกือบแล้วกู ลูกบอลระเบิด
ระเบิดมันจะเป็นสีเว้ยระเบิดสี มันไม่เองนะมันไม่หนุกเลยอ่ะ
ฟังดู
ใช่ไม่เรื่องเลย
<laughs> อยากให้กูร่วง
เย่ ตอนแดงอ่ะมันเกิดอาการกระตุกกับเครื่องไม่ดีเกิดอาการกระตุกก็เลยเรียบร้อยเลยฮะ อยู่ข้างๆไม่ทำไมไม่ใช้มือเกาะไว้วะ แม่งเอ้ย มวยมีหลายโยกไอ้โอ๊ะ ล่วงไม่ล่วงวะ
เอ๊ะ
ทำไมไม่นี่วะโอ้แว่นเลยรูปแว่นเลย ม่วง ม่วงหรือสีอะไรวะ สีอะไรวะไม่ใช่สีไม่ม่วง
เอ๊ะอะไรวะ
โอ้ยทำไมไม่จกวะ
โอ๊ยร่วงไอ้สัตว์เลยไม่
ทำไมไม่ตกวะ อยู่ยาวอย่างนี้
อ้าวแตก
มา อ่ะเรียบร้อยไปต่อยก5กันนะครับผมโอเคมาต่อยก5กันนะยก5ไม่เรียกเกม5แล้วเรียกยก5เลยไหนๆที่ภาคเป็นอย่างนี้แล้วก็ยก5เลย
ยกห้าเลยยกห้า
มวยมีหลายยกด้วยชอบจังเลย
มวยมีหลายยก แต่มวยมันสูงสุดน่าจะประมาณ
10 10 10 10มั้งไม่รู้ไปดูหนังเอา
10 ยกมั้ง ตอนเด็กพ่อชอบดูมวยมากเลยดูแบบดูได้ทั้งคืนเลยบางคืน
โอ้
เฮ้ยเหนื่อยมากเลย
ทางนี้สีนี้ ที่แหละแล้วที่จะบอกทำไมวะ
บอกเลย
อ่ะ
ไอ้ตกรูอ่ะ
ฮ่าไม่ล่วงวะ
เย้
เหลือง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 
เยลโล่
กลางระเบิดเลยปลอดภัย กลางระเบิดยิ่งปลอดภัย
เออกลางระเบิด
ปลอดภัยยังไงก็ไม่ร่วงกลางระเบิดอ่ะ
เดี๋ยว
อย่าล่วงอย่าล่วงมันล่วงได้นะตรงนี้เปล่าวะ น่าล่วงได้แหละมั้ง
เออลง
พิงพิงพิงข้างหลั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 ง
เอ๊ะ
โอ้โหเกือบล่วงแล้ว พิงพิงพิง ระเบิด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  สบายใจเลยระเบิดอ่ะ
ไปแล้วกูอยู่คนเดียว โล
โอ้ สีอะไรวะ
ม่วงม่วงม่วง
แต่พี่มันทางเถอะ
โลเปฟีซาเปนาโลนะน้อง
เอาเลย
โอ้ทำไมมันไม่อยู่ตอนนี้ก็บ่นเลยกูอยู่กับ
ครับ
น้อง น้องอะไรวะน้องอู น้อง
เอาไว้เอา แม่งเอ้ย
เละ เละตัว
ไม่ทัน ต่อได้ยก6 ฮะยกสุดท้ายแล้ว
โอ้ ยตายยังไม่มีคนออก
ยก6ยกสุดท้ายแล้วยก6ยกสุดท้ายแล้วเนาะ ยกสุดท้ายยกที่6
ยกสุดท้าย
6ยกที่6เพราะว่าพอดีพื้นที่ไม่พอ <laughs> ยังไม่พอ
ใช่ 18พอแล้วกูตัดจนตาเหลือกไม่ไหวอ่ะเอ้ยแต่พรุ่งนี้วันหยุดไม่ไหว
วันนี้มันศุกร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงก็พรุ่งนี้มันหยุดไง
คืออะไรกูวะ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้เกือบ ล่วง <laughs> มันสีเอา <laughs> ยังอยู่ ยังดีอยู่
ยก
เพลงมันมากเลย โอ้โหมีคนเสียงด้วยเว้ย เออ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  เต้นอย่างมันเลยชอบชอบชอบ ที่เล่นผมยังไม่เคยงานมาเลยอ่ะ เออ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 ล่วงแล้ว <laughs> เลย
เรียบร้อย
เลย มัวเวลาอยู่ <laughs> จบแล้วกันนะจบแล้วนะบาย